เคยมีท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้ทำคลิปการปลูกข้าวโพดหวานให้ดูนะคะ ก็ จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะจะมีวิธีการปลูกให้ดูแล้วก็พามา ดูว่า1 เดือนเนี่ยขนาดไหนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดต ดูความคืบหน้าของต้นข้าวโพดหวานนะคะ ซึ่ง เราได้ทำคลิปการปลูกข้าวโพดหวาน EP 1 ไปแล้วนะคะ ก็คือการปลูกข้าวโพด นี้วันนี้ หลังจากที่เราปลูกไปวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ วันนี้วันที่ 21 มิถุนา ก็ ปลูกได้ 1 เดือน 3 วันแล้วนะคะ มาดูข้าวโพดอายุ 1 เดือน 3 วัน ก็ประมาณเท่าสูง 80 ถึงเกือบเมตรแล้วนะคะ อันนี้เรา ได้ตัดหญ้า ได้1 อาทิตย์แล้วนะคะ จริงๆหญ้าเขาก็ปลูกในช่วงที่โดนฝนพอดี 1 เดือนนะคะ เราใส่ปุ๋ย บำรุงต้นนะคะ ไป1 รอบแล้วตั้งแต่ 15 วันแรกนะคะ อันนี้ก็ได้1 เดือนกว่าก็ ประมาณ 25 วันเราก็จะทำการตัดหญ้านะคะ เนี่ยในร่อง เราได้ตัด นะคะ ดูจากต้นหญ้าที่อยู่ข้างข้าวโพดนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะสูงประมาณเท่าๆกันเลยนะคะ ผลงานนะคะ อันนี้เราถอนเมื่อกี้ นะคะ ปลูกด้วยมือนะคะ ก็ เนี่ยระยะห่างเนี่ยสวยมากนะคะ เรา กะเองได้นะคะ ก็จะมี หยอด ห่างบ้างนิดนึง แต่ก็พอดีนะคะเนี่ย ต้นสวยสมบูรณ์มากนะคะ เนื่องจากปลูกโดนช่วงฝนพอดีนะคะ บรรยากาศ ยามเย็นๆ 5 โมงกับ ข้าวโพดหวาน เราปลูก1 กล่อง หรือประมาณ 7,000 เมล็ดนะคะ ก็ได้ประมาณ1 ไร่พอดี ใช้ระบบน้ำก็คือสปริงเกอร์นะคะ สูงๆ ลากสายแล้วก็ต่อสปริงเกอร์ อันนี้หญ้าที่เราตัดร่องกลางแล้วนะคะ แต่ก็ จะต้องมาทำรุ่น 1 เดือนนะคะ 1 เดือนกับ 3 วัน ต้นข้าวโพดส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะทำการถอนเมื่อกี้ค่ะ ถอนตามร่องเนี่ย เอาหญ้าออกเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ หญ้าอย่างเงี้ยเอาออกเลยนะคะ ต้นเขาจะได้สมบูรณ์ เดี๋ยวเราก็จะนำปุ๋ยมาใส่อีกรอบนึงนะคะ จากนั้นก็ ประมาณเดือนครึ่งนะคะเขาก็จะสูงแบบ นี่ ค่ะ เอาหญ้าหลังจากที่เราตัดหญ้าแล้วเราก็จะเนี่ยตามข้าวโพด ระหว่างต้นนะคะก็จะถอนหญ้าออก สวยมากนะคะ เคยมีท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้ทำคลิปการปลูกข้าวโพดหวานให้ดูนะคะก็ จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะจะมีวิธีการปลูกให้ดูแล้วก็พามา ดูว่า1 เดือนเนี่ยขนาดไหนนะคะใส่ปุ๋ยไป1รอบแล้วหลังจากนั้นประมาณเดือน10 วันเราก็จะใส่ปุ๋ยอีก1รอบนะคะอันนี้ตัดหญ้า1รอบแล้ว เราก็จะถอนตามร่อง นะคะให้ถอนตามร่องเรียบร้อยเราถึงจะเอาปุ๋ยนะคะ มาใส่อีกรอบหนึ่ง นะคะจากนั้นเดี๋ยวจะพามาดูความคืบหน้าตอน ประมาณเดือนครึ่งนะคะเขาจะโตเร็วมาก นี่ถือว่า สวยนะคะสวยมาก ก็จะมีแมลงนะคะเนี่ย แมลงก็หนอนเนี่ย เจาะกินใบเหมือนกันเนื่องจากหญ้าที่เราตัดไม่ค่อยทันก็คือมันสูงนะคะ อันนี้ข้าวโพดสวยมากเลยนะคะ ข้าวโพด หวานซุปเปอร์ไฮบริด ก็ เราปลูก ถ้าจ้างปลูกเมล็ดเนี่ยปลูกด้วยรถเนี่ยก็จะติดกันบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าปลูกด้วยมือนะคะเนี่ย เราจะเว้นคืบ 15 ถึง 20 เซนเนี่ย เราหยอดหยอดหยอดเสมอกันนะคะแล้วข้าวโพดเขาจะพอดีเลย ฝักเขาก็จะใหญ่นะคะเดี๋ยวจะพามาติดตามเรื่อยๆ พามาชมใครที่อยากปลูกข้าวโพดหวานโซนนี้ก็คืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะบ้านตำบลบ้านนาตำบลภูเงินเนี่ยก็คือหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านเขาก็จะขายข้าวโพดทุกวันเป็นอาชีพแล้วนะคะถือว่าก็สร้างรายได้ให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะในพื้นที่ได้พอสมควรเนื่องจากมีลูกค้าประจำแค่ตัดไปวางขายหน้าบ้านก็หมดนะคะ ใครที่อยากปลูกข้าวโพดนะคะก็สามารถ ขอคำแนะนำมาได้นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอันนี้ก็จะปลูก เวียนๆกันนะคะอันนี้ไร่หนึ่งเราปลูกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกโซนนู้นอีกนะคะอีกกล่องหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หน้านะคะจะเริ่มลงปลูกอีกเพราะว่าตัวนี้เริ่มตัด ก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งเราก็จะได้ตัดข้าวโพดอีกรอบหนึ่งนะคะ พามาชมสวนข้าวโพดหวาน ต้นก็จะมีแบบ สูงบ้าง ต่ำบ้างนะคะ ต้นที่ ต่ำก็จะอยู่ในโซนที่ดินเขาแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นคลื่น แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยไปประมาณครั้งที่2จากนั้นก็ปล่อยให้เขาออกฝักแล้วก็ใส่อีกรอบนึง จากนั้นก็ทิ้งไว้นะคะ ให้เป็นระยะปลอดภัยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยแค่นั้น บรรยากาศยามเย็นนะคะ ในสวนป่าข้าวโพดหวาน EP 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตาม EP 3 นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ